ค่ะ เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่การดาวน์โหลดนะคะ ไฟล์ที่ได้ไปนะคะ ก็จะเป็นไฟล์ Google Drive เนาะ จะอยู่ใน KK Watercolor 349 นะคะ จากนั้นกดที่ KK Watercolor Brush จุด3จุดนะคะ แล้วก็เลือกเปิดในนะคะ โอเค แล้วรอเขาดาวน์โหลดนะคะ ซึ่งจะต้องใช้เวลาสักพัก พอได้แล้วกดที่แอป Procreate ได้เลยค่ะ พอแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ไปเช็คที่ไฟล์ brush นะคะ KK Watercolor จะอยู่ด้านบนสุดนะคะ รองลงมาจากคำว่า Recent ซึ่งแปลว่า brush ที่ใช้งานล่าสุด มันจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะ ก็จะมี New ปุยปุย Splattering Fix KK ปุยลาย 2 ปุยลาย 1 6B Pencil KK นะคะ Double Line Smooth Brush Pencil กิกิเป็นต้นเนาะ ส่วน brush ที่จะมาทำวันนี้จะเป็น Water Brush 1.1 เนาะ เพราะว่าลูกค้านะคะ ส่วนใหญ่ที่ซื้อไปเนาะ ซื้อไปแล้วแล้วก็ไม่สามารถวาดตามคลิปได้นะคะ ก็เลยจะเอามาทำให้ดูนะคะว่ามันต้องใช้ยังไงนะคะ ให้เราเลือกสีก็เทสลงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เพื่อนๆเห็น cursor ของกิ๊กไหมคะ เปิด brush cursor เนาะ มันก็จะมีอย่างนี้ให้ จะสังเกตเห็นว่ามีสีน้ำเขาเรียกว่า ตัวหัว brush ให้เราได้ดูนะคะ โอเค ฝั่งนี้เนาะ เอาไว้สำหรับปรับขนาดนะคะ ของ brush เราจะปรับสักประมาณ 16 layer กระดาษนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลย ตรงจากแอปเนาะ ก็ไฟล์กระดาษก็จะอยู่ในไฟล์กระดาษนะคะ เลือก RGB แล้วก็ดาวน์โหลดตามไฟล์ที่แนะนำ กดเปิดใน แล้วก็เลือกแอป Procreate นะคะ อันนี้ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มวาด มาเริ่มใช้งาน brush ตัวนี้กันนะคะ brush ตัวนี้มีชื่อว่า Water Brush 1.1 ถ้ากิ๊กออกแรงเท่าๆกัน ตัวหนังสือหรือขนแปรงเนี่ยมันก็จะเท่าๆกันแบบนี้ ออกแรงเท่าๆกันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ นี่คือการออกแรงเท่าๆกัน แต่ถ้าเราออกแรงไม่เท่ากัน มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นกลีบดอก ลองอีกครั้งนะคะ ลงน้ำหนักมือเบาแล้วก็หนัก บางครั้งมันจะมีตัวนี้ขึ้นมาให้บ้าง ให้เราใช้ blending เกลี่ย เพียงเท่านี้ก็แก้ปัญหาได้แล้วนะคะ เนี่ยเราต้องฝึก การคุมน้ำหนักมือ แล้วแต่เราเลยว่าเราอยากได้บรัชประมาณไหน เบาหนัก เบาแล้วก็หนัก เบาแล้วก็หนัก นี้ ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะรู้น้ำหนักมือของเราเอง บางครั้งคุณก็จะเห็นว่ามันไม่ได้เพอร์เฟกต์เนาะ ขนาดกิ๊กเองกิ๊กทำบ่อย ก็ยังจะต้อง ฝึกเรื่อยๆนะคะ ปล่อยเร็วเกินไป อยากได้หัวแหลมๆก็ต้องลากเขาออก เห็นไหม บางทีคุมน้ำหนักมือไม่ดีมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่เราลองใจเย็นๆ แล้วก็ค่อยๆคุมเขาดู ก็จะได้ประมาณนี้นั่นเองค่ะ นี่ก็คือจะเป็นทรงหนึ่งนะคะ ก็ใช้ blending เกลี่ย ฝึกทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปเป็นแบบทรงยาวๆบ้าง แบบนี้ก็ได้ ตรงนี้ยังคุมได้ไม่ดีนะคะ ต้องทำอีกรอบ เบาแล้วก็หนัก ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะชิน เบาหนัก แล้วก็ค่อยๆเบา เบาหนัก แล้วก็ค่อยๆเบา หรือใครจะทำแบบย้อนกลับก็ได้ ย้อนกลับหมายถึง ลากจากส่วนบนลงมาล่าง นี้ก็ได้ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น คุณก็ใช้ blending เข้าเกลี่ยนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ แบบนี้ เดี๋ยวขอปิด layer นี้ก่อน แล้วก็ฝึกใน layer ที่2ถ้าทำเป็นใบไม้ล่ะ จะสังเกตว่าอันนี้ลากยาวเนาะ แล้วก็ปิดด้วยกลมๆ จะปิดแบบนี้ก็ได้นะคะ คือเราจะอยากได้ทรงไหนเนี่ย มันขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือเราจริงๆนะคะ เนี่ย ต้องฝึกเนาะ เนี่ยถ้าเราเกิดบั๊กเนาะ หรือว่า เราคุมน้ำหนักมือไม่ได้นะคะ เส้นมันก็จะ เนี่ย ตรงนี้จะเท่ากัน แล้วตรงนี้จะ ไม่เท่า เราต้องฝึกต่อ จะเห็นว่ากิ๊กยังไม่ได้เปลี่ยน ขนาดแปรง แต่แปรงมันหัวเล็กลงนะคะ อันนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักมือ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว brush ก็สามารถใช้ได้อยู่นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าใครที่ไม่ได้ผลลัพธ์เหมือนกันเนี่ย คุณจะต้องไปดูในเรื่องของการคุมน้ำหนักมือเนาะ แล้วก็ในเรื่องของจะต้องเป็น Apple Pencil นะคะ อีกอย่างหนึ่งหลังจากที่แอปนะคะ อัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่ อันนี้นะคะ ก็เริ่มรู้สึกว่ามันคุมได้ยาก แล้วก็บางอย่างมันค่อนข้างที่จะเหมือนถูกเปลี่ยนนะ อย่างเช่น ตรงนี้เนาะ สมัยก่อนมันจะไม่ใช่คำว่า stabilization แล้วตรงเนี้ยมีคำสั่งขึ้นมาให้แบบเยอะแยะมาก กิมไม่รู้ว่าการที่เขาเพิ่มเมนูพวกนี้มันจะมีผลต่อ brush ด้วยหรือเปล่านะคะ แต่การที่เขาเพิ่มมาให้เนาะ มันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนักนะคะนี่ค่ะ ค่อยๆฝึกไป แรกๆมันก็อาจจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าคุณสามารถคุมน้ำหนักมือได้ มันก็จะสามารถทำเส้นสวยๆได้นะคะ เดี๋ยวพอเราฝึกไปฝึกไปเนาะ เราลองมาทำเป็นดอกไม้กันดู